เมื่อมองฟ้าทุกครั้งทุกที ก็มีหน้าเธออยู่ตรงนั้น คือเรื่องจริงที่ใจไว้วัน แต่มันเป็นแค่ฝันลมๆ บ่อยครั้ง ชอบทะเลาะกันอย่างนี้ ทั้งที่ใจแอบชื่นชม บ่อยครั้ง ชอบทำให้เธอนั้นโกรธ อยากขอโทษได้ไหม อยากพูดคำว่ารัก บอกไปให้เธอได้ฟัง แต่ไม่กล้าไม่รู้ทำไม หมดใจคนคนนี้ ให้เธอรู้บ้างไหม อยากบอกออกไป ว่ารักเธอ ชะตาชีวิตคนเรา ที่ขีดทางเอาไว้ให้เดิน โอ้ยทำไมมันขาดมันเกิน จะเดินก็ไปไม่เป็น กำลังจะดีสักหน่อย กลายเป็นง่อยซวยแสนลำเค็ญ โอ้ยทำไมมันยากมันเย็น เป็นเวรกรรมอะไรเนาะ พอจะดี กลายเป็นร้าย จากร้ายก็กลายเป็นดี ชีวิตมันงง งง งง งงเท่งงงแบบนี้ ก็คงเป็นเรื่องของโชคชะตา ที่มันสลับไปมาวุ่นวายทุกที อยากมีคนนั้นไงเป็นคนนี้ ชีวิตดีดีเหลือเกิน ก็คงเป็นเรื่องของโชคชะตา ที่มันสลับไปมาวุ่นวายทุกที อยากมีคนนั้นไงเป็นคนนี้ เหยาะรอยยิ้มและความอดทน ด้วยซอสปรุงรสชื่อความตั้งใจ หากไม่ลองมันก็คงไม่รู้ หากไม่รักมันก็คงไม่เข้าใจ คำว่าฝันมันคงไม่มีค่า ถ้าเรารีบถอดใจ วันพรุ่งนี้ต้องเป็นของเรา ชีวิตต้องทุ่มต้องทำเหมือนเครื่องต้มยำต้องมีมะนาว ต้นผัดแกงทอดอะไรต้องคอยใส่ใจไล่เหี่ยไล่นาว ชีวิตเปรี้ยวหวานมันเค็มเราต้องจัดเต็มไม่ต้องกลัวร้อนหนาว งานนี้มีเธอใกล้ๆขอลุยกันไป ยาวยาวอบความฝัน ให้หอมกรุ่นอุ่นความรัก ด้วยหัวใจเหยาะรอยยิ้มและความอดทน ด้วยซอสปรุงรสชื่อความตั้งใจ หากไม่ลองมันก็คงไม่รู้ หากไม่รักมันก็คงไม่เข้าใจ คำว่าฝันมันคงไม่มีค่า ถ้าเรารีบถอดใจ วันพรุ่งนี้ต้องเป็นของเรา